หนึ่งวันที่เราเติบโต เท่ากับหนึ่งวันที่แม่ชรา หนึ่งวันที่เราแข็งแรง เท่ากับหนึ่งวันที่แม่หมดแรง จงอย่าลืมว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา
พี่ใหญ่จะกลับมาทำไมวันนี้ก็ไม่รู้ ฉันว่าจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนซะหน่อย
แม่ นี่แม่เยี่ยวอีกแล้วเหรอ ใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ หนูไม่เปลี่ยน
นี่ พี่ฟอง นานๆพี่จะกลับมาที พี่ก็เปลี่ยนให้แม่สิ
หยีไม่เอาหรอก ฉันเพิ่งทำเล็บมาใหม่ เดี๋ยวเล็บฉันก็พังหมดหรอก
ถ้าฉันรู้ว่าพวกแกโตขึ้นมาแล้วอกตัญญูขนาดเนี้ย ฉันเอาขี้เถ้ายัดปากไปนานแล้ว
นี่แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไง จะให้ฉันกลับมาดูแลแม่งั้นเหรอ ไม่เอาหรอก ฉันขอส่งเงินมาให้แม่ใช้ เหมือนเดิมแล้วกัน ใครจะดูแลก็ดูแลไปเถอะ
หนูก็ไม่ว่างนะ ต้องไปอ่านหนังสือ ช่วงเนี้ยแม่จะสอบแล้ว
ถ้าฉันลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำได้ ฉันจะเรียกพวกแกกลับมาทำไม
คิดจะทำอะไร
พี่โซ่
พี่โซ่ พี่โซ่
แม่ครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา และนี่คือสิ่งที่น้องทั้งสามคนตอบแทนแม่เหรอ เดี๋ยวตามพี่ออกไปทั้งหมดเลยนะ พี่หาเงินแทบตาย ส่งพวกแกเรียนหนังสือ นี่เหรอ คนมีการศึกษา พวกแกก็โตๆกันแล้ว พี่ไม่อยากจะด่าหรอกนะ เอาแบบนี้แล้วกัน เอาเงินไปซื้อน้ำถังหกลิตร กับสกอตเทป มาคนละหนึ่งชุด ไป
ค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ
พี่โซ่ พี่ให้พวกเราซื้อน้ำกับเทปมันทำไมอ่ะ
ใช่ เอามาทำไมล่ะคะ
ใช่ พี่จะทำอะไรกันแน่
ยกน้ำเอาไว้บนท้อง เอาสกอตเทปมา ไม่ต้องถามเลย ว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม ที่พี่อ่ะเอาน้ำมัดใส่ท้องพวกแก เพราะว่าพี่อ่ะอยากให้พวกแกรู้ ว่าแม่อุ้มท้องพวกแกมาเก้าเดือน มันลำบากแค่ไหน นี่ถือว่าเป็นเกมก็แล้วกัน กติกาง่ายๆภายในสองวัน ห้ามเอาน้ำออกจากท้อง แต่มีข้อแม้ว่า พวกแกต้องทำงานบ้านแทนแม่ทุกอย่าง ถ้าพวกแกทำได้ ถือว่าพวกแกชนะ ต่อไปอ่ะ พี่จะเป็นคนดูแลแม่เอง ตกลงไหม
โห พี่เกมง่ายๆแบบเนี้ยตกลงค่ะ
ตามนั้นค่ะ
ได้เลยค่ะ
งั้นก็แยกย้ายไปทำงานบ้านได้ละ
โอ๊ย ทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ย จะเข้าห้องน้ำทีนึงก็เข้าไม่ได้
พี่ฟอง พี่ปวดหลังไหมอะ
ปวดหลังมากเลย นี่แม่เราอุ้มท้องเรามาได้ยังไงอ่ะตั้งเก้าเดือน
นี่พวกพี่ก็ปวดเอวเหมือนกันเหรอ ฉันน่ะ ปวดทั้งเอวปวดทั้งเท้าเลย ดูดิ เท้าบวมหมดแล้วเนี่ย
ทีนี้พวกแกสัมผัสได้หรือยัง กว่าพวกแกจะลืมตาดูโลกได้ แม่ต้องอุ้มท้องพวกแกเก้าเดือน มันลำบากมากแค่ไหน คำว่าแม่มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดในโลก มีสิทธิ์อะไร ที่พวกแกจะมารังเกียจแม่ ตอนนี้ พี่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่หมดแล้ว เดี๋ยวพวกแกสามคนอ่ะ เข้าไปขอโทษแม่ซะ
ค่ะ
แม่ แม่ แม่อย่าโกรธพวกเราเลยนะ
แม่ พวกหนูขอโทษนะคะ
แม่ให้อภัยพวกเราด้วยนะคะ
แม่ไม่เคยโกรธพวกแกเลย แม่ให้อภัยพวกแกเสมอนะ อย่าร้องไห้นะลูก